พวกเราจะรวม ร่วมใจด้วยกัน จะร่วมฝ่าฟัน สร้างสรรค์ด้วยใจ ร่วมไม้ร่วมมือ ร่วมแรงร่วมกาย เพื่อก้าวต่อไป สร้างฝันของเรา เส้นทางที่เดินไม่ไกลเกินก้าวสูงสุดแห่งดาวไม่ไกลเกินมือ ขอเพียงแค่เรา ร่วมกันยึดถือ สิ่งนั้นก็คือ ความฝันของเรา เอาใจทุ่มเท เอากายทุ่มลง เหน็ดเหนื่อยก็คงจะคลายหายไป เมื่อฝันของเรา ลุล่วงดังใจ สำเร็จด้วยใคร ด้วยเราทุกคน ร่วมไม้ร่วมมือ ร่วมแรงร่วมใจ สำเร็จด้วยใคร ด้วยเราทุกคน
กระต่ายน้อยปั้นร้อยเรียงสื่อวันเกิด ให้บรรเจิดสุขสว่างดั่งฟ้าใส ให้ผ่านพ้นอุปสรรคปราศจากภัย ให้สุขใจสุขกายทั้งปวงทุกๆครา ฝ่ายการเงินบัญชีดูแลเงินไม่ท้อถอย ไม่ยอมเหนื่อยแม้แต่น้อยถึงอ่อนล้า ทำหน้าที่จ่ายรับนับทรัพย์สินสละเวลา เพื่อความก้าวหน้าองค์กรมั่นคงพลัน ฝ่ายบุคคลสรรหาพนักงานอย่างแน่แน่ว มั่นใจแล้วเลือกคนดีหางานทำสุดขยัน สัมภาษณ์เป็นสิบกว่าที่ยังว่างพลัน สุดท้ายฝันอยากทำงานก็เป็นจริง ฝ่ายลูกค้าสัมพันธ์บริการที่เยี่ยมยอด ยิ้มตลอดลูกค้าประทับใจทุกๆสิ่ง แก้ปัญหาเรื่องรถเช็คบัตรไม่อยู่นิ่ง งดงามจริงให้ความพร้อมบริการ วิศวกรรมซ่อมเก่งเร่งงานบำรุงให้ แก้ปัญหาใหญ่เล็กน้อยค่อยๆสาง รู้วิธีนำแผนงานมานำทาง ปรับการวางระบบซ่อมสร้างเด่นเป็นขวัญตา บริหารการแสดงโชว์ดีมีคุณค่า เป็นหน้าตาเด่นวัฒนธรรมไทยน้อมรักษา เอกลักษณ์นาฏศิลป์ไทยก้าวพัฒนา ให้โลกรู้ว่าไทยงามอย่างน่าชม ฝ่ายอาหารปรุงรสเลิศชูรสเด็ด เปรี้ยวมันเผ็ดครบเครื่องส่วนผสม ขายอาหารพร้อมเสิร์ฟร้อนที่สะอาดชาตินิยม แกงผัดต้มข้าวหวานพร้อมบุฟเฟ่ดี ความสะอาดนึกถึงฝ่ายอาคารสถานที่ ตัวอย่างมีคนขยันมีศักดิ์ศรี คอยประสานงานให้ทุกฝ่ายทุกๆที ความปลอดภัยนี้ดูแลทุกวันไป ฝ่ายการขายการตลาดเพิ่มยอดขาย ทุกๆฝ่ายช่วยดูแลมาตรฐานให้ สินค้าหลักขายแสดงโชว์มีคุณภาพไว้ ลูกค้าได้ชื่นชมบอกต่อว่าสินค้าดี service mind ต้อนรับภัตตาคารนี้ ทีมเวิร์กดีร่วมกันฉันน้องพี่ บริการเครื่องดื่มพร้อมมาแรมปี ห้องอาหารสวัสดีมากเหลือล้นประทับใจ พวกเราพร้อมกล่าวโอวาทวันเกิดนี้ ขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยปกป้องให้ มีความสุขความเจริญตลอดไป คุณตุ๊กตานี้จะได้รุ่งเรืองกาลและนานเทิน
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.